ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามหาแนวทางนะครับผมเลขพญานาคเลขลับพญานาคนะครับงวดเมื่อกี้ห้าแปดใช่ไหมครับเบิกทรัพย์
ห้าแปด
ห้าแปดนี่เข้ามาเต็มๆแล้วนะครับผม เข้ามาแล้วหกงวดนะครับพ่อแม่พี่น้องงวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับผม
เพิ่นให้แค่สิบงวด
ให้แค่สิบงวดใช่ไหมครับ ครับผมจะเป็นสายที่โทรมานะครับไม่อาจเปิดเผยได้นะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ครับแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับเผื่อจะมีต่องวดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เพราะว่าได้ยินข่าวดีแย้มๆมาสักอย่างอะไรนี่แหละครับ อืมเลขของพญานาคคือเป็นเลขลับนะครับผมที่ผู้ใหญ่ใจดีได้โทรมานะครับวันนั้นเราทำการไลฟ์สดไปนะฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเนาะบางท่านอาจจะเห็นบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเนาะครับห้าแปดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมงวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับเนาะเอา เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน
ครับผม
มีผู้โชคผู้หมานบ่ค่ะเลขพญานาคแม่นอีดีค่ะงวดนี้งวดที่หก แต่ว่าทางช่องได้เอามาเป็นงวดแรกเนาะ
อืม ครับ
ค่ะห้าศูนย์หกค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์นี่มันออกหลายงวดแล้ว
เบิกอะไรให้ใส่แปด
อาจสิหลุดเพิ่นว่ามีโอกาสหลุดเอาแปดใส่เด้อเพิ่นได้วางสี่เพราะว่าถ้ามามันสิเป็นเลขล็อกคือล็อกมาแปดเลยงวดนี้ค่ะ
ก็เป็นห้าห้าแปดหก
เห็นบ่เอฟ ค่ะ เพิ่นกับบ่มั่นใจถ้ามาศูนย์ เพราะว่าศูนย์มาสามงวดแล้วเพิ่นว่าเนาะมื้อน่ะเนาะเพิ่นโทรมา
ครับ อืม
ก็มีโอกาสหลุดเพราะว่า ให้เอาแปดใส่แต่ว่าแปดนี่ยืนพื้นจังไดก็มาเอาจับใส่ตัวใดก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะเพิ่นโทรมาลับๆเพิ่นบ่บอกเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เอา
อืม
วงในมาปล่อยคือกันค่ะท่านผู้ชม คันจับแปดใส่ ก็สิเป็นห้าแปดหกเนาะโอปอ
ครับ
ค่ะ เข้าจังๆเด้อค่ะเด้อห้าแปด เลขตัดเลนเอาเพิ่นว่าค่ะ
อืม
มีผู้ถือบ่เนาะท่านผู้ชมทางบ้านมีผู้ถือบ่ค่ะโอปอห้าแปด
ก็มีอยู่นะครับผม
น่าสิมีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นซื้อจนเพิ่น ถือมาหกงวด หกงวดแล้วค่ะเลขสุดนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าทางช่องได้เอาออกมาออกอากาศเป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อมาหางวดแล้วเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ได้มาหลายเติบแล้วค่ะ
อืม ครับเปิดเผยไม่ได้
บ่ค่ะเพิ่นก็
ครับ
คือผู้เพิ่นเอามานี่เพิ่นก็ได้มาอีกเที่ยหนึ่งแต่ว่าเพิ่นรู้จักส่วนตัวกับเบิกทรัพย์
โอ้ครับผม
ค่ะ เพิ่นถูกแต่ละเทื่อเพิ่นก็ส่งค่าขนมข้าวต้มเขาหั้นนะเพิ่นก็เลยได้มางวดที่หกเด้อเบิกทรัพย์เพิ่นว่าเพิ่นได้มาห้างวดเพิ่นได้พอแล้ว
อืม โอ้ครับ
ค่ะบาดนี้งวดที่หกมาหันเพิ่นก็ได้อีกค่ะ เพิ่นได้ล้านหนึ่ง
โอ
งวดว่าหันค่ะ
้
เพิ่นส่งค่าขนมเขาเป็นแสนพู้นมั้งว่าหันนี่
โอ้ เบิก
บาดนี้ <laughs> รู้จักค่ะ
เบิกทรัพย์รู้จักกับ ก็คือว่าไปรำไปรำงานบวงสรวง อย่างงี้เหรอครับ?
ค่ะ เป็น อันนี้เปิดเผยบ่ได้เป็นหมู่กัน
โอ้
เป็น
ครับ
เพิ่นซื้อประจำเพิ่นก็
เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีซะเนาะพี่น้องเนาะอย่าเปิดเผยเพิ่นเถาะเพิ่นคันซั้นเพิ่นสิบ่ส่งเลขให้เรา
ครับก็อายุ ก็เยอะแล้ว ครับผมอา
<laughs> มันเป็นเลขวงในค่ะท่านผู้ชมเลขพญานาคเลขวงในเพิ่น
ครับ
เพิ่นบ่ให้ปล่อยมันสิแบบว่าย้านมันอั้นมันหยังหั้นนะ
ครับผม
ค่ะบาดนี้เพิ่นก็เลยสงสารเบิกทรัพย์มื้อนั้นเพิ่นว่าโอ้ยสิได้มีเงินมีทองใช้เด้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยส่งให้
อืม
ก็เลยว่าขออนุญาตอั่นบอก เอฟ ซี ได้บ่
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าบอกได้แต่ว่าอย่าเอ่ยชื่อเราเด้อเพิ่นว่าให้เป็นเลขลับพญานาคเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะก็ถือว่าเลขเพิ่นแม่นอีหลีเนาะค่ะงวดที่หก
ได้เป็นล้านเลยเหรอครับ?
ล้านค่ะเพราะว่าเพิ่นได้มาห้างวดเพิ่นมีทุนซื้อแล้วเหอะไปเพิ่นซื้อสองงวดแรกเพิ่นก็ได้มีเงินมีทุนจะต่อทุนแล้วเพิ่นถูกดู๋แล้วว่าซั้นเถาะ
งวดนี้ งวดเมื่อกี้ก็งวดที่ หก
อุ้ยเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นแค่นี้เด้โอปองวดที่แล้ว
ครับ
เพิ่นเล่นแต่เลขไอ้ห้าแปดห้าหกศูนย์นี่เพิ่นตัดถิ้มเลย
อื
อืมในความรู้สึกเพิ่นว่ามันสิหลุด
ม ครับ
ค่ะเพิ่นตัดถิ้มเลยเพิ่นซื้อแค่ห้าแปดกับห้าหกเท่านั้น
ครับ วันนั้นใครดูไลฟ์สดนี่จะเห็นนะครับเนาะ
ที่เพิ่นบอก เห็นค่ะคนเบิ่งสามหมื่นกว่าคนอยู่
ครับ
ค่ะเพิ่นบอกว่าอันศูนย์มีโอกาสหลุดเพราะว่ามันมาสามงวดติดแล้วเด้
อืม
เพิ่นว่าให้เอาแปดใส่เด้ออย่าเอาตัวอื่นใส่เด่นมาแปดจั่งใดก็เลขล็อกเลยเลขแปด
อ๋อที่ ที่ ที่เขียนเลข แปด ไว้นี่นะครับเนาะ
แม่นคันสิเอาศูนย์ออกก็ย้านมันมาน่ะแหมโอปอ
ครับ
หาล็อกมางวดที่สี่เนาะเลขศูนย์เพิ่นก็เลยว่าอย่าพลาดเพราะว่าหาศูนย์ก็เด่นคือกันงวดว่าหั้น
ครับผม
เพิ่นว่าเอาแปดใส่เพิ่นเล่นแค่สองคู่เนาะ
อืม ครับ
สามคู่สามเก้าเพิ่นบ่ค่อยใส่ปานใดเพิ่นบ่มัก
โอ้ ที่เพื่อนโทรมาเมื่อเช้านี่ใช่ไหมครับ เบิกทรัพย์ ที่เบิกทรัพย์โทรแต่
ค่ะ
ช ได้รับโทรศัพท์แต่เช้าเลย
เอ้าเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้
เมื่อวาน
เอฟ ซี โทรมา
อา
อันเบิกทรัพย์ให้ตามเลขพญานาคอีกแหน่เพิ่นสิปล่อยมื้อใดนะเพิ่นสิได้ดึงลอตเตอรี่ทันเพิ่นว่า
ครับ อืม
ก็เลยอั่นทักไปเพิ่นก็เลยโทรมา
อืม
ว่าตอนนี้มันยังใหม่ๆอยู่เพิ่นสิให้เดเด่นมาแต่ว่าสิรออีกใกล้ๆจักหน่อยเพิ่นว่ารอผู้ใหญ่ใจดีส่งให้เพิ่นอีก
อ๋อ เพื่อนได้มาอีกต่อหนึ่ง ทอดหนึ่ง
สิว่าเป็นเลขซองก็ได้เพราะว่าอั่นเพิ่นเพิ่นหั้นมันเป็นเลขที่เพิ่นไปซื้อต่อมานะ
โอ
คือซ้องนี้มันสิอยู่ ห้าหมื่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นหุ้นกันสามคนพี่น้องเพิ่นนะ
โอ้สามคนพี่น้อง
แม่นเพิ่นหุ้นกันเพิ่นเพิ่นออกซอยกันนะ
ครับแล้วแล้วทำไมถึงเป็นชื่อเลขพญานาคล่ะครับผมมีรูปพญานาคขึ้นเหรอครับหรือว่ายังไง
อัน ผู้ปล่อยนี่เป็นสายพญานาค
โอ
เพิ่นเอาเพิ่นขอ้เลขอันมาเพิ่นก็บนกับปู่กับย่าไว้ให้ปู่ย่าเหยียบไว้ออกให้ออกในนี่นะ
ครับผม
ค่ะ เป็นเลขวงในว่าซั่นต่ออย่าให้หลุดอย่าให้ใดจั่งซี้นะ
โอ้ก็เลยเป็น ที่มาที่ไปของเลขพญานาค
แต่ว่า แม่นแต่ว่าคล้ายๆว่าเลขล็อกนั่นล่ะ
โอ้ครับผม
แต่ว่าเขาสิล็อกสิบงวด
อืม
คือว่าถ้าหลุดสิบงวดเขาจะปล่อยเลย ตามชะตากรรมเลย
อืม
ถ้าสิบงวดจั่งซี้นะ
อื
นี่ได้งวดที่เจ็ด
ม ครับผม
ยังอีกบ่กี่งวดซั้นเดะแอดว่า
ครับ
แอดก็เพิ่งได้คือกันเพราะว่าเจ้าของนี่เขาซื้อจนพอแล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ
แม่นแต่ว่ารอบนี้ก็มาลุ้นเนาะ
ครับ
จักสิแม่นบ่แม่นต้องมาลุ้นกัน เพราะว่ามีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยเพิ่นให้แต่ตัวเด่นเด้อค่ะโอปอมื้อนี้
หือ
เพิ่นบ่ทันได้เลข
อ้าวมาแล้ว รับเงินล้าน
ค่ะ คือว่าอั่นมันมีแต่ตัวเด่นมาซื่อๆแต่เลขนั้นบ่ทันได้ได้
โอ้โฮที่โทรมาตั้งแต่เช้ามืดนู่นน่ะเนาะ
แม่นแม่นโอ๊ยเพิ่นถูกล้านเนาะเพิ่นดีใจ
โอ๊ยเพิ่นดีใจ โอ้ถึงว่าผมยังไม่ตื่นอยู่
เพิ่นถามว่าเบิกทรัพย์ถูกบ่ เพิ่นว่าเบิกทรัพย์ถูกบ่เบิกทรัพย์ถูกอั่นอยู่อั่นบ่กี่บาทเนาะ
ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ ได้บ่กี่บาทได้ห้าแปดสองใบ
ห้าสองใบ
ได้สี่พันอันลองซื้อเบิ่งซื่อๆแอดก็ได้บ่มีเงินซื้อ
โอ้ก็ยังดี
เบิ่งแหน่บ่คิดว่าสิมาเนาะโอปอ
ครับผม โอ้ก็เลย บอกเลขเด่นมาก่อนนะครับเนาะ
เด่นเด่นค่ะ
เด่นฮะเด่นเด่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
เพิ่นว่าอั่นงวดนี้อาจสิติดสี่แต่ว่าบ่มั่นใจบ่มั่นใจปานใดอั่นต้องรอใกล้ๆมันถึงสิรู้ไง
เด่นนี่คือเด่นล่างหรือเด่นบนครับเอฟเบิกทรัพย์ครับผม
อันเด่นนี่ มาได้เทิงล่างเทิงบนค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขน่าสิติดสี่สิมาบนหรือมาล่างเท่านั้นล่ะ
อื ม ครับคือต่องวดให้เลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ให้เพิ่นว่าให้เด่นสี่คันเราฝันเกี่ยวเกี่ยวจั่งซี้น่ะหรือบ่คันฝันมีเลขติดสี่ก็ดึงลอตเตอรี่เลยเพิ่นบอกจั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่มั่นใจดอกเลข
แต่ยังไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังยังค่ะ
นะครับเนาะ
เพิ่นว่าบอกแต่ตัวเด่นมาซื่อๆ
ครับ
เพิ่นรออั่นเลขซองพญานาคเพิ่นมาก่อน
อื
ค่ะ แต่ว่าเขาไลน์บอกกันว่า
ม
งวดนี้น่าสิเด่นสี่ดึงลอตเตอรี่ติดสี่ไว้เด้อเพิ่นว่านะ
ครับ โอ้
ค่ะก็เลยเอาฟ้าวเว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าเมื่อวาน
ครับ
เอฟ ซี โทรมาหลายค่ะ เลขห้าแปดเข้าเลขพญานาคน่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยเว้าสู่ฟังแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้
อืม เอาเด่นสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ค่ะเด่นสี่ได้ตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
ต้องรอเพิ่นส่งถ้าเพิ่นส่งมาแอดสิฟ้าวเว้าสู่ฟังเด้อท่านผู้ชม
หรือจะไลฟ์สดเลยวันนั้น
แม่น
ครับ จะได้
เพิ่นสิโทรดอก
ทันกัน
บ่บ่หันเฮาไล่อันใกล้มื้อเลขออกบ่ฮู้บ่
ก็ประมาณ
วันที่เท่าใดคะ
วันสองวันก่อนเลขจะออกอะครับ
สองสามมื้อนี่เนาะ
อ่าสาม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 วันนี่ประมาณนี้แหละครับ
อืมค่ะ
ครับเขาโทรมาพอดี
แต่ก็แม่นของเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเลขศูนย์นี่
อืม ครับผม
เขาเขาสิปล่อย เขาสิเอาเลขแปดใส่เขาว่า แต่ล็อกมันมาห้าศูนย์หก
ครับ ครับผม
อืมค่ะอ่าค่ะ
อ้าว
มาสี่แล้วค่ะตัว
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเลขลับพญานาคนะครับผม ครับ ต่องวดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เด่นสี่นะครับเนาะ เป็นเลขลับพญานาคโทรมาตอนประมาณ
หกโมง
ตีห้ากว่าๆมั้งเกือบหกโมงเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องแอดมินกำลังงัวเงียอยู่เลยนะครับเนาะครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ต่องวดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ